มื้อนี้ <coughs> อันนี้ก็วัตถุดิบที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะ มีต้นหอมค่ะ มีพริก มีกระเทียม แล้วก็มีเห็ดค่ะ เห็ดหนูดีไปเก็บมาได้มื้อวานนี่ ดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยเครื่องปรุงของหนูดีก็มีซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยผักค่ะ มื้อนี้หนูดีสิผัดผักกาดซอสหอยนางรมค่ะมื้อนี้ ใส่หมูสับค่ะ ก็ตามไปด้วยหมู นี่ก็วัตถุดิบที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาทำความสะอาดกันค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการเอาเห็ดนี่ล้างแล้วก็ถึงสิเอามาผัดเนาะค่ะเนาะ ผักกาดนี่เราก็ล้างให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ล้างต้นหอม แล้วหลังจากนั้นหนูดีถึงสิเอาไปลวกน้ำร้อนค่ะ อันนี้ล้างก็ใส่เกลือเด้อค่ะเด้อ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือล้าง อันนี้เห็ดทางสวีเดน ภาษาสวีเดนเพิ่นก็ไข่หวานซูนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานบ้านเฮาล่ะค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิผัดใส่กันค่ะ อันว่าหนูดีหั่นเรียบร้อยค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิ อันนี้ก็พริกเนาะ พริกหยวกใหญ่ พริกชี้ฟ้า กระเทียม ขิงค่ะ ตามไปด้วยเห็ดค่ะ เห็ดล้างเรียบร้อยค่ะ อันนี้เห็ดไข่หวานซูนหรือเห็ดผึ้งบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยต้นหอม เครื่องปรุงค่ะ ซอสหอยนางรม ก็ตามไปด้วยหมูสับค่ะ เดี๋ยวพร้อมผัดละค่ะ ก่อนอื่นหนูดีก็สิลวกผักค่ะ นี่ค่ะ ผักกาด ลวกผักให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าป่า อันนี้รอให้หม้อมันเดือดเนาะค่ะเนาะ หนูดีใส่เกลือไปนำค่ะ หม้อฮ้อนละ หนูดีก็สิเอาผักนี่ลงลวกค่ะ พอให้ผักมันยุบเนาะค่ะเนาะเราก็สิเอาขึ้นค่ะ เดี๋ยวหลังจากเอาขึ้นแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นสักพักค่ะ ผักมันสิได้กรอบค่ะ พอผักลวกได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็สิเอาขึ้นค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการเอาไปแช่ ได้มาแบบนี้แล้วเนาะค่ะ พอมันเห็ดค่ะ เห็ดนี่หนูดีก็สิลวกค่ะ พอสุกได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูดีก็สิจัดการเอาไปแช่น้ำเย็นค่ะ เครื่องกันค่ะ อันนี้หนูดีสิผัดกระเทียม ผัดกระชายค่ะ โอ้ย ขิงเนาะค่ะเนาะ ให้มันหอมค่ะ พอได้กลิ่นหอมแล้วก็เบาไฟค่ะ หลังจากนั้นตามไปด้วยหมูสับค่ะ แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ สิผัดหมูก่อนก็ได้ หรือสิผัดเครื่องก่อนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิเอาเห็ดใส่ค่ะ ตามไปด้วยพริกหยวกใหญ่ต้นหอมค่ะ ผัดให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ พอได้แบบนี้เนาะค่ะ หนูดีก็สิใส่ อันนี้แป้งก็ได้เด้อค่ะเด้อ แป้งผสมน้ำค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเนาะค่ะเนาะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พอค่ะ แล้วแต่ค่ะ ผู้ใดสิมักเหนียวมักบ่เหนียวเนาะค่ะเนาะ ซิมค่ะ ซิมรสชาติ ซิมรสชาติค่ะ ให้มันได้รสชาติเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ถืกปากเจ้าของ ผู้ใดมักน้ำตาลก็เติมน้ำตาลไปสักหน่อยค่ะ สิได้รสชาติ พอดีแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูดีจัดการเอาไปราดผักค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องที่เฮาผัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรม หนูดีใส่เพิ่มไปจาก2ช้อนโต๊ะเป็น3ช้อนโต๊ะเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ ได้รสชาติเข้มข้นขึ้นค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเอาไปราดผักค่ะ ราดผักกาดเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ก็ได้เป็นอันว่า ผักกาด ขาวราดหอยนะพริกราดหอยนางรมเนาะค่ะเนาะ ราดซอสหอยนางรมค่ะ เรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็กินผักกาดขาว ราด หมูสับใส่ผัดหมูสับใส่ หอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรม แซ่บค่ะ แซ่บ เดี๋ยวหนูดีจัดการซิมค่ะ